สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้า เด็กภูมิใจไทย ยันทำหน้าที่สส ขอผู้ว่าลดค่าตั๋ว รถไฟฟ้า หลังโดนทัวร์ไล่กลับไปพัฒนาบ้านเกิด ยี่สิบแปด มิถุนายน นายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ สสศรีสะเกษ พรรคภูมิใจไทย กล่าวชี้แจงถึงกรณี พูดถึงประเด็นรถไฟฟ้าสายสีเขียว ว่าตนพูดเรื่องนี้ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งได้พูดเรื่องนี้มาตั้งแต่สมัย พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพ ไม่ใช่แค่เฉพาะ ยุคที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นผู้ว่าราชการ ส่วนกรณีที่มีการแสดงความคิดเห็น ให้ตนนั้นกลับไปพัฒนาบ้านเกิด ขอยืนยันว่าตนทำหน้าที่ในบ้านเกิดอยู่แล้ว แต่ก็จะนำความห่วงใยไปพิจารณาอย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ ที่ตนออกมาพูด เพราะคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ซึ่งก็จะมีคนต่างจังหวัดจำนวนมากที่ต้องมาแบกรับภาระจากค่าบริการรถไฟฟ้าด้วย ทั้งนี้ยืนยันไม่ต้องการให้เป็นประเด็นทางการเมือง ซึ่งความคืบหน้าก่อนหน้านี้นะครับ พูดแล้วต้องทำ สสภูมิใจไทยทวงสัญญาชัชชาติ ลดค่าตั๋วสายสีเขียวเหลือ สามสิบ บาท นายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ สสศรีสะเกษ พรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงกรณีที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครระบุ เรื่องการเก็บค่าโดยสาร รถสายสีเขียว ตลอดสายในราคา ห้าสิบเก้า บาท โดยจะใช้เวลาพิจารณาอีกหนึ่งเดือนว่า เห็นด้วยที่ต้องเก็บค่าโดยสารในส่วนต่อขยายสองช่วง เพื่อความเป็นธรรม แต่อยากให้คุณชัชชาติลองทบทวนเรื่องราคาให้ถูกลงกว่าเดิม เพราะท่านเคยพูดบนเวทีเสวนาของ สภาองค์กรผู้บริโภค ในหัวข้อรถไฟฟ้าต้องถูกลง ทุกคนต้องขึ้นได้ ผู้ว่ากรุงเทพช่วยได้หรือไม่ โดยระบุว่าราคาค่าโดยสารเป็นไปได้ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท เท่ากับว่าท่านน่าจะมีแนวทางให้เป็นไปได้ เป็นไปตามราคานี้แล้ว มิเช่นนั้นท่านคงไม่พูดออกมา ตอนนี้โอกาสมาแล้ว ขอให้ท่านทำเลย เพื่อความสุขของประชาชน นายสิริพงษ์ยังกล่าวด้วยว่า ขอฝากแนวทางการพิจารณาเพิ่มเติม สาม ประเด็นคือ หนึ่ง ความครบถ้วน สมบูรณ์ของสัญญา ท่านจะดำเนินการให้ถูกต้องตามพรบเอกชน ร่วมลงทุนกับรัฐ ซึ่งต้องมีการประมูลที่โปร่งใสได้หรือไม่ เพราะเมื่อท่านไปคุยกับบริษัทกรุงเทพ ธนาคม วิสาหกิจของกรุงเทพ และจะต้องดำเนินการตามตัวบทกฎหมาย ใช่หรือไม่ ส สอง ตั๋วโดยสารร่วมท่านจะดำเนินการเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนได้หรือไม่ และ สาม ความชัดเจนในเรื่องของอายุสัญญาสัมปทานท่านจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไร ปัจจุบันสัญญาจะสิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หากจะต้องต่อสัญญาออกไปอีกตามข้อเสนอเดิมจะผูกพันประชาชนผู้ใช้บริการอีกหนึ่งเจเนเรชั่น โดยความคืบหน้าล่าสุด ชัชชาติแจ้งแล้ว ค่าโดยสารรถไฟฟ้าสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบเก้า บาท เป็นแผนระยะสั้น คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชี้แจงต่อกรณีเรื่องของค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียว ส่วนต่อขยาย ราคาควรอยู่ที่ไม่เกิน ห้าสิบเก้า บาทตลอดสายว่า ประเด็นนี้หลายคนเข้าใจคลาดเคลื่อน เพราะปัญหารถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีเขียวที่ให้บริการขณะนี้ไม่ได้มีการเรียกเก็บค่าบริการ เปิดให้วิ่งฟรี จากข้อมูลของทีมผู้บริหารสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ มีข้อเสนอมาว่าควรเก็บค่าบริการสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบเก้า บาท ดังนั้นราคานี้ไม่ใช่แผนแก้ปัญหาระยะยาว แต่เป็นแผนระยะสั้น สำหรับตัวเลข ห้าสิบเก้า บาท ที่รับข้อเสนอมากรุงเทพมหานครได้มอบหมายให้สำนักงานการจราจรและขนส่งหรือ สจส.พิจารณาข้อมูลสำหรับนโยบายที่ตนเคยหาเสียงไว้ ค่าโดยสารรถไฟฟ้าควรอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ไม่ได้หมายความว่านั่งจากสถานีต้นทางคูคตไปถึงปลายทางสมุทรปราการราคานี้ แต่คิดว่าจากราคาค่าโดยสารเฉลี่ยที่คนใช้บริการเดิมนั้นคิดเฉลี่ย แปด สถานี แต่ล่าสุด สจส.คำนวณไว้เฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด สถานี โดยคุณชัชชาติกล่าวต่ออีกว่าที่ผ่านมากรุงเทพมหานครต้องจ่ายค่าเดินรถส่วนต่อขยายคิดเป็นเงินหลายพันล้านบาทต่อปี ถ้าเป็นระยะยาวจะต้องนำเรื่องสัญญาสัมปทานเส้นทางหลักจะหมดสัญญาในปี สองห้าเจ็ดสอง มาพิจารณาด้วยทั้งนี้จากข้อมูลการใช้บริการส่วนต่อขยายมีผู้ใช้บริการร้อยละ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งนั่งฟรี แต่คนอื่นต้องมาช่วยจ่าย ต้องยอมรับว่ากรุงเทพมหานครนำภาษีของทุกคนมาจ่าย เท่ากับว่าคนที่ไม่ได้นั่งก็ต้องจ่าย ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือคนให้บริการรถสาธารณะใต้แนววิ่งรถไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบ เพราะรถไฟฟ้านั่งฟรี คนให้บริการด้านล่างทำมาหากินไม่ได้ เรื่องนี้ไม่ยุติธรรมกับผู้ประกอบการ โดยจะเร่งหารือกับนายธงทอง จันทรางสุ ประธานบอร์ดบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัด ภายหลังการประชุมบอร์ดนัดแรกวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความคืบหน้าเพื่อไทยซัด ดอกเตอร์เสรี จ้องโจมตีทักษิณ ข้องใจทำไมยังหนุนบิ๊กตู่อยู่ แปด ปี ทั้งที่มีแต่ทุจริต เมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวชยาภา สินธุไพร รองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่นายเสรีวงษ์มณฑา นักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนและการตลาด และประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ด้านสื่อสารมวลชน เทคโนโลยีสารสนเทศ ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โพสต์ยกย่องการบริหารงาน แปด ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ดีกว่าในสมัยทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี พร้อมทั้งพาดพิงกล่าวหาเรื่องคดีทุจริตคอร์รัปชันว่าสิ่งที่นายเสรีกล่าว ไม่เหนือความคาดหมาย ที่ยังคงออกโรงเชียร์พลเอกประยุทธ์อยากให้ลุงตู่อยู่ต่อ เพราะที่ผ่านมานอกจากเคยมีส่วนร่วมเปิดประตูให้รัฐประหารเกิดขึ้นแล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยมีท่าทีและแนวคิด เชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย กลับเชิดชูผู้นำที่มาจากเผด็จการและสืบทอดอำนาจด้วยจิตใจที่แน่วแน่ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเห็นดีเห็นงามกับการใช้อำนาจ นอกระบบที่ทหารออกมายึดอำนาจ รัฐบาลที่มาจากประชาชนจนประเทศชาติและเศรษฐกิจพังพินาศอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ นางสาวชยาภากล่าวต่ออีกว่าการตั้งข้อกล่าวหาต่อคุณทักษิณชินวัตร โดยองค์กรอิสระต่างๆเป็นที่ทราบกันดีว่า ข้อกล่าวหาทั้งหมดเกิดขึ้นหลังรัฐประหาร และถูกสอบสวนโดยคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตส.แม้มีสถานะเป็นองค์กรอิสระแต่แต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารซึ่งประกอบด้วยบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์ทางการเมืองกับคุณทักษิณชินวัตรทั้งสิ้น ขัดกับหลักนิติธรรม ในระบอบประชาธิปไตยอย่างมากจนเกิดการตั้งคำถามอย่างกว้างขวางต่อกระบวนการยุติธรรมไทย ดังนั้นนายเสรีและองคาพยพของพลเอกประยุทธ์ควรยุติการนำเสนอเรื่องเก่าๆมาเล่าใหม่ เพื่อสร้างวาทกรรมโจมตีที่ไม่มีข้อเท็จจริงและไม่สร้างสรรค์อีกทั้งนี้ หากถามว่าทำไมคนไทย ยังคงคิดถึงคุณทักษิณคำตอบก็คือการบริหารประเทศกว่า แปด ปีภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ที่ล้มเหลวทุกด้าน ไร้ความรู้ไร้ความสามารถไร้ภาวะผู้นำจนนำพาประเทศเข้าสู่วิกฤตรอบด้าน นางสาวชยาภากล่าวอีกว่า ภาพลักษณ์ด้านการทุจริตของไทยภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ ยิ่งอยู่ยิ่งตกต่ำลงทั้งที่เคยใช้เป็นหนึ่งในข้ออ้างเข้าสู่อำนาจว่ามาปราบโกง แต่กลับทำล้มเหลวเสียเอง อยากทราบว่างานปราบโกงของพลเอกประยุทธ์อยู่ในขั้นตอนใดแล้ว เพราะคะแนนดัชนีการรับรู้ทุจริต ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยอยู่ที่ ห้า ในอาเซียนจาก เก้า ประเทศนั้น พบว่าไส้ในของรายละเอียดการทุจริตที่สำรวจในกลุ่มนักธุรกิจทั่วโลกพบว่าคะแนนลดลง นั่นหมายความว่าในการทำธุรกิจค้าขายกับต่างประเทศ ประเทศไทยยังมีการรับจ่ายสินบนอยู่จนนักธุรกิจรับรู้ได้ เกิดขึ้นนับตั้งแต่ที่พลเอกประยุทธ์เข้ามายึดอำนาจ บอกว่าจะมาปราบโกง แต่การโกงไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อย